อัปเดตราคาเหรียญคริปโตเคอเรนซีนะครับ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด ธันวานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเภทยอดนิยมในวันนี้นะครับเพื่อนๆนะ หก หมวดหมู่นะครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับ เขียวกันทุกหมวดหมู่เลยนะครับ ราคาบวกกันทุกหมวดหมู่เลยนะครับ ผมขออนุญาตเริ่มที่เหรียญมีมก่อนนะครับเพื่อนๆนะ เหรียญมีมวันนี้ผู้นำก็ยังเป็นเหรียญ starl อยู่นั่นเองนะครับ เหรียญ starl วันนี้นะครับ บวกมาที่ สี่จุดเอ่อสองแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆนะ เหรียญ starl นะครับ สี่จุดสองแปด นะครับ แล้วก็ รองลงมานะครับ ก็จะเป็นเหรียญ Baby Dog นะครับ บวกมาที่ สี่จุดห้า กว่านะครับ เออ เมื่อกี้ราคามันยัง เออ ต่ำกว่า starl นะครับเพื่อนนะ ตอนนี้ราคามันสูงกว่าแล้วนะครับ Baby Dog นะ ก็เป็น สอง เหรียญนะครับ ที่บวกคู่กันมานะครับ วันนี้นะครับ ก็ สี่ กว่าๆทั้ง สอง เหรียญเลยนะครับ เพื่อนๆ แล้วก็นะครับ อยากให้สังเกตนิดนึงครับว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ เหรียญ starl เนี่ยนะครับ ราคายังไม่สูงมากนะเพื่อนนะ แต่ตอนนี้เนี่ยนะครับ หลังจากเมื่อวานเนี่ยนะครับ มันมี curve นะครับ มันทำ exponential curve ไปนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูนะครับ เนี่ยเพื่อนจะเห็นได้ว่าเมื่อวานนี้เนี่ยมันพุ่งแรงมากเลยเพื่อน พุ่งแรงมากเลยนะครับ เออ ในโซนของ หนึ่งวันที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อนจะเห็นได้ว่า มันพุ่งแรงมากเลยนะครับ เนี่ยโซนนั้นเพื่อนเนี่ยมันพุ่งแรงมากเลยนะครับ แล้วก็มีสัญญาณนะครับ เออ sideway ก็มีตกลงไปบ้างนะครับเพื่อนนะ แต่ก็อยากให้ดูว่าราคา starl เลยนะครับ ตอนแรกเนี่ย มันเนี่ย ราคามันต่ำมากเลยนะครับ ศูนย์มันประมาณ ห้าถึงหก ตัวนะครับ แต่ตอนนี้เพื่อนๆ ถ้าเอา starl นะครับ เปรียบเทียบกับ shiba เพื่อนดู เออ ศูนย์ shiba เนี่ยมันมีอยู่ สี่ ตัวใช่ไหม ศูนย์ starl ก็มีอยู่ สี่ ตัวเหมือนกันนะครับ แต่หลังศูนย์สี่ตัวของเหรียญ starl เนี่ยนะครับ มันนำด้วย สี่ นะเพื่อนนะ เนี่ยมันศูนย์สี่ตัวแล้วก็นำด้วย สี่ แต่ของ shiba เนี่ยมันศูนย์สี่ตัวแล้วก็นำด้วย สาม นั่นหมายความว่าตอนนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเรามองกันในมุมของราคาแล้วเนี่ย เหรียญ starl ตอนนี้เนี่ยนะครับ ราคานำ shiba ไปแล้วนะครับ นะครับ ก็ต้องรอลุ้นว่านะครับ จะสามารถที่จะทำให้จากศูนย์สี่ตัวเนี่ยนะครับ เหลือเป็นศูนย์สามตัว เหลือเป็นศูนย์สองตัวนะครับ จนมาแตะนะครับ หนึ่งบาท หนึ่งเหรียญได้หรือไม่นะครับ ถ้าเกิดแตะหนึ่งเหรียญได้เนี่ย ผมว่าราคาไปไกลแน่นอนนะครับ อาจจะเป็นน้องๆด็อกเลยนะครับผม นะครับ ก็ภาพรวมเหรียญมีวันนี้ก็ถือว่าเขียวกันหมดนะครับ ด็อกก็เขียวนะครับ เขียวกันหมดเลยนะครับ แต่ที่เขียวแรงๆก็จะมีเหมือนที่ผมบอกไปก็คือ starl กับ Baby Dog นั่นเองนะครับ เขียวไป สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อไปนะครับ ขออนุญาตอัปเดตในส่วนของเหรียญบล็อกเชนครับเพื่อนๆ เหรียญบล็อกเชนนะครับ ก็นำนำมานะครับ ก็จะเป็นเหรียญ ดอท ครับเพื่อนๆนะครับ ก็ ดอท เนี่ยนำมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับ ก็บวกไปที่ สี่ นะครับ รองลงมาก็จะเป็นเหรียญ Ethereum บวกสามนะครับ Luna บวกสามครับเพื่อนๆนะ ที่เหลือก็ติดติ่งกันไปบวกสองบวกหนึ่งกันไปตาม step นะครับเพื่อนๆนะ ก็ถือว่าตลาดเริ่มเขียวนะครับ หลังจากที่มีการตกลงไปหลายวันนะเพื่อนนะ แล้วก็วันนี้นะครับมีอีกหนึ่งเรื่องครับที่อยากจะมาแนะนำเชิญชวนให้ เพื่อนๆนะครับเข้าไปดูกันหน่อยนะครับ ก็คือในส่วนของการรับดอกเบี้ยตรงนี้นะครับ ก็คือ แฟลชดีล นั่นเองนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนเคยดูคลิปของผมเก่าๆก็จะเห็นได้ว่าผมทำเกี่ยวกับขั้นตอนการ เอ่อซื้อเหรียญแล้วก็นำมาเล่นนะครับนำมา stake นำมา earn ใน แฟลชดีล นั่นเองนะครับ แต่วันนี้เนี่ยจะมาอัปเดตว่า จะมี แฟลชดีล อะไรใหม่ๆบ้างนะเพื่อนๆนะ ก็ตอนนี้เนี่ยเพื่อน แฟลชดีล เนี่ยเห็นไหมมันมีรูปไฟลุกเห็นไหม การที่มันมีรูปไฟลุกเนี่ยแสดงว่ามันมี แฟลชดีล เตรียมเปิดใหม่นั่นเองนะครับ ผมก็จะเข้าไปให้ดูเลยนะเพื่อนนะ กดไปที่ แฟลชดีล นะครับ เป็นเรื่องที่แปลกมากเพื่อนๆว่า แฟลชดีล คราวนี้เนี่ยก่อนที่จะสิ้นปีเนี่ยเพื่อนนะ ช่วงเดือนธันวาเนี่ยก่อนที่จะสิ้นปีเนี่ยทุกครั้งใน แฟลชดีล อ่ะมันจะเปิดมาทีละเหรียญทีละเหรียญเพื่อนๆ แต่คราวนี้เนี่ยมันเปิดพร้อมกันเพื่อนห้าเหรียญเลยเพื่อนดูนี่เพื่อนๆสังเกตนะ เนี่ยปกติเนี่ยถ้าย้อนเวลากลับไปเนี่ยมันจะเปิด ทีละเหรียญใช่ไหมแล้วอีกสัปดาห์นึงก็จะมาเปิดทีละเหรียญให้ แฟลชดีล ให้เพื่อนๆทำการ stake กันไว้เนี่ยนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยมันเปิดพร้อมกันห้าเหรียญเลย ไม่รู้ว่าจะเป็นรางวัลส่งท้ายปีหรือเปล่านะเพื่อนๆนะให้เพื่อนๆลองดู เหรียญแรกที่เปิดนะครับก็ได้แก่เหรียญมาติกนะครับ ก็จะเปิดวันที่ สิบสาม ธันวานะครับ เวลา สิบโมงนะครับ ก็รับ ให้ stake นะครับ สูงสุดก็คือ สองล้านแปดแสนกว่าเหรียญนะเพื่อนนะ ก็อัตราผลตอบแทนอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะเพื่อนนะ ต่อปีนะครับ ก็เขาให้ stake ทั้งหมด ห้า วันใช่ไหมเนี่ย ห้า วันก็เอา หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นะครับ หารไปแล้วกันนะครับว่า เออ ต่อปีเนี่ยมันได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ถ้าเกิด ห้า วันเนี่ยมันจะได้เท่าไหร่ เพื่อนก็ลองคิดดูแล้วกันนะว่า ห้า วันมันจะได้เท่าไหร่นะครับ ก็ ดีกว่าถือไว้เฉยๆนะเพื่อนนะ แล้วก็เหรียญต่อมานะครับเป็นเหรียญ เอ แวค นะครับ เอ แวค ก็ถือว่าตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะดังนะเพื่อนนะ เอ แวค ก็ได้ หนึ่งร้อยสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ก็ stake ไว้ ห้า วันเช่นเดียวกัน วันที่ให้ stake ก็วันเดียวกันก็คือวันที่ สิบสาม ธันวานั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเหรียญ Luna อันนี้ก็มาแรงเหมือนกันนะครับ ราคาค่อนข้างพุ่งเลยนะครับ ก็ stake ห้า วันนะครับ ผลตอบแทน เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ให้ stake สิบสาม ธันวา เวลา สิบ โมงเช่นเดียวกันนะครับ เหรียญต่อมานะครับเพื่อนๆ เหรียญเด็ดเลยอันนี้เพื่อนๆถามกันมาเยอะว่าทำไม Solana ไม่มีให้ stake นะครับ อันนี้เนี่ยเพื่อนๆมาแล้วครับ ส่งท้ายปีเก่าเลยนะครับ ก็ Solana นะครับ เปิดให้ stake นะครับ วันที่ สิบสาม ธันวาเช่นกันครับ เวลา สิบ โมงนะครับ ก็ผลตอบแทน หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ เราก็ stake ไปได้ ห้า วันนะครับ อ่า แล้วก็เหรียญสุดท้ายนะครับ เพื่อนๆก็คือเหรียญ เอฟ ที เอ็ม อันนี้เรียนตรงๆว่าไม่เคยได้ยินนะเพื่อนนะ ไม่เคยได้ยินนะครับ แต่ก็ เอ่อ คร่าวๆแล้วกันนะครับว่าก็ผลตอบแทน ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ stake ห้า วัน แล้วก็ เริ่ม stake สิบสาม ธันวา สิบ โมง เช่นเดียวกันครับเพื่อนๆนะ ก็ลองไปศึกษากันดูได้นะครับว่า เอฟ ที เอ็ม คืออะไรนะครับ แต่คิดว่า สาม เหรียญหลักๆนะครับ ที่จะมี การเปิดให้ stake ในวันที่ สิบสาม ธันวาเนี้ยนะครับ ที่คิดว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะรู้จักนะ ก็คิดว่าโซเนี่ยเพื่อนน่าจะรู้จักอยู่แล้วแหละ Solana เนี่ยมันดังนะแล้วก็รองลงมาก็จะเป็น Luna นะครับ แล้วก็อีกเหรียญหนึ่งที่น่าจะ stake ไว้ก็คือเหรียญ avax นะครับเนี่ยสามเหรียญนี้นะครับ เพราะมันเป็นเหรียญที่ค่อนข้างนิยมนะเพื่อนนะ อย่าง Solana เนี่ยฉายาของเขาก็คือ Ethereum Killer นะครับ ก็คือจะเป็น เหรียญที่จะมาฆ่า Ethereum นั่นเองนะครับ เป็นการทำบล็อกเชนนะครับ ก็ลองศึกษากันต่อไปได้นะครับ แต่เป็นการ แฟลชดีล ที่ต้องบอกว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่จริงๆนะเพื่อนนะ เพราะว่า แฟลชดีล คราวนี้เนี่ยเปิดถึง ห้า เหรียญพร้อมๆกัน และในวันเดียวกันด้วยนะครับ นั่นคือ สิบสาม นั่นเองนะเพื่อนนะ ก็ลองเข้ามาศึกษากันได้นะครับ ว่าเพื่อนๆสนใจเหรียญไหนนะครับ เหรียญที่กำไร เอ่อสูงสุดก็น่าจะเป็น Matic นะครับก็ไล่ลงมานะครับ ร้อยสอง ร้อยยี่สิบสาม ร้อยสอง เจ็ดสิบสาม ก็ไล่ลงมานะครับ ก็ ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆว่าชอบเหรียญไหนนะครับ ต้องการที่จะถือเหรียญไหน แล้วก็ต้องการที่จะ หาผลประโยชน์จากเหรียญนั้นๆน่ะในระยะสั้นหรือระยะระยะยาวนะเพื่อนนะ ก็ลองศึกษากันได้นะครับ คลิปนี้ก็เป็นการอัปเดตนะครับ ในส่วนของราคาเหรียญคริปโตเคอเรนซีในวันนี้ แล้วก็เป็นการชี้ช่องในเรื่องของ แฟลชดีล นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ จะได้มาหากำไรเพิ่มเติมได้ผ่านทางช่องทางของ แฟลชดีล นั่นเองนะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆนะ ก็ถ้าไม่เป็นการรบกวนนะครับเอ่อกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กด Subscribe ให้ผมสักนิดนึงนะครับเพื่อนๆนะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ โอเคครับ สวัสดีครับ